The Business Class นี่คือรายการที่จะมาเปิดโลกการระดมทุนในหลากหลายรูปแบบ ผ่านเจ้าของธุรกิจเจาะลึกในทุกแง่มุม พร้อมกับเคล็ดลับการประสบความสำเร็จในการระดมทุน โดยใช้เครื่องมือการระดมทุนในตลาดทุน
ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยนะ กับการร่วมทุนนะผมรู้สึกว่าบริษัทผมมาถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์จัดให้มันเข้าที่เข้าทางเนี่ยผมชอบมากแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้โหความสบายใจมันเกิดขึ้นสูง
วี ซี กับ ซี วี ซี ไม่ได้มีอันไหนแย่กว่ากันหรือดีกว่ากัน แต่ว่ามันเป็นจุดที่แต่ละสตาร์ทอัพต้องมองมากกว่าว่า goal เรากับตัวเขาเนี่ยเอ่อเรียกว่าตรงกันหรือเปล่า
เราเพิ่มทุนแล้ว วี ซี จะซื้อหุ้นที่เพิ่มทุนในราคาที่สูงกว่าราคา par เป็นราคาพรีเมียม
การที่เราเนี่ย move ตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในตลาด เอ็ม เอ ไอ เนี่ยมันไม่ใช่บริษัทปกติที่ใครๆก็เข้าได้นะ
ขอขอพูดแบบธรรมดาเนาะเงินร้อยล้านเนี่ยเราจะไปยืมจากป้าข้างบ้านไม่ได้
เราไม่ใช่เป็นเจ้าของคนเดียวแล้ว เรามีเจ้าของหลายคน การเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นจุดหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เรามีการมองการไกลมากขึ้น
อนาคตเนี่ยเราไม่ได้หยุดอยู่แค่ตรงนี้ เราอยากจะพาบริษัทไปสู่ เอ็ม เอ ไอ หรือ SET ในอนาคต
เราจะระดมเงินทุนมาเพื่ออะไร อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก เอาเข้ามาเพื่อที่จะติดจรวดให้การเจริญเติบโตเนี่ยไปเร็วขึ้นกว่าเดิม
ผมแคนอติรุธครับ และนี่คือ The Business Class Presented by LiVE Platform.